มะพร้าวไม่ยอมเฉาะให้เขาเลยนะ
นั่น ถามหามีดอยู่แต่ว่าบ่มี
มันนี่แล้วกู
ไปเอาอยู่ที่รถเลย
ไม่ได้เตรียมพ่อไปเอายาก
ไปเอาอยู่รถว่ามาว่าซั่น ไปไหมละ
มีไฟบ่ล่ะ ไฟไปนำบ่
เขาของมือได้ไง
ไฟไฟ
เอาไฟนี่ไปนำไปเนี่ย
อืมไป
เดี๋ยวเมียดก่อนเด้อปูเด้อบักพร้าวก็ได้
รอก่อนปู่
สูบยาล่อเด้อปูเด้อ คุยกับลูกกับหลานไปก่อน
ไปกินมะพร้าวเหรอ
มันต้องเสาะตัว
บักพร้าวมาเสาะโอ้ขอโทษนะปุ้ย
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาเข้าพรรษาแล้ว
พ่อบ่ได้จ่อเลย
สามตัวตรงๆนี่เด้อปูว่าซั่น จักหน่อยปูสิถามหา กระดาษนะเด้อจักหน่อย
กระดาษไปอยู่ข้างหน้าเป็น แม่นบ่
ครับนี่นะยาย
เตรียมแล้วล่ะยาย
โอ้ปูมาแห้งเว้ย
<laughs>
กินยาเอาออก
เอาเรื่องกองเลย
นิมนต์นิมนต์ปู อยู่จังหวัดอุดรเด้อครับ ปู่ก็ได้
ปูไม้แห้งเลยครับ ปูไม้แห้ง
ฟันบักพร้าวละ
ฟันหมอเห็นยังไง
สามลูกเด้อ
สามลูก
สามลูก
พุทธธรรมสงฆ์
สามลูก
สามหน่วย
สามลูกสามหน่วย เออ เออสายฟ้างเลยนะ
บ่มีแต่หลอดดูดปูหูบ่เด้อเด้อ นิมนต์หูหลอดปูเอ้ย
เออ ตั้งตั้งแต่
ปูให้บริวารไปกองสลากมาไปน้อปู
โอ้ ตัวนี่หรือเปล่าเนี่ย เอาตัวนี่นะ
เอามันแม่นนะปูเด้อ
ไปเลย
เขียนรถปู อย่าเขียนเจ้าของเด้อบ่จัก
<laughs>
อืม โอ้ ตัวนี้เนาะ เออ เออ
เขียนสวยงามเด้อปู จุดที่ ลูกหลานแห่งบ่จัก
พวกมึงดูออกไหมล่ะ เออ
ให้ปู่แปลให้นำแหละปู่
<coughs> พวกมึงดูสิ ตัวไหนที่กูเขียนล่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ
แกมันจะว่าเบิ่งข้ากับปูมันบ่ปอง
ปู่เขียนเจ็ดก่อนแม่ปู่แล้วจังมาเขียนหนึ่งแล้วจังมาเขียนสี่แม่ปู่
เออ มันก็ลอยกลับไปกลับมา
ไหลกลับไปกลับมา
อืม พี่น้องเอฟ
เอ
ซี ครับ
อ
แปลเอาเด้อครับ หนึ่งเจ็ดสี่ครับ
อ้าว มันก็มาอีกตั้งสามตัวเลย เออ ตัวไหนลอยมาแล้ว ลอยมาให้กู
อะไรก่อน
อยู่ เอา จะลอยไปไหน เออ เออ เออ
สาธุสาธุ
สาธุครับผม
สาธุสาธุเป็นตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับ
สาธุสาธ
เบิ่งในกล่องมือเป็นเจ็ดแปด
ุ
เจ็ดแปดหนึ่ง
หนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งนะครับด้านล่าง
ข้างบนเป็นหนึ่งเจ็ดสี่
บนหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม
ค่ะ
งามค่ะ งามค่ะเนาะ
งามครับเลขงามครับผม
งาม
งามงาม
ทั้งบุญ
ตอน ผู้ใดที่เห็นตอนปูเขียนก็ชัดเจนแล้ว
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดหนึ่ง
แม่นค่ะ คงสิเห็นหมดสุคนอยู่ดอกติเนาะตอนปูเขียน
เออ ลอยกันหน่อยลูกลูกหลาน เอ
เขียนรูป
อ
สาธุปู
เออ
บนหรือล่างแบบปู
อา กูจะไปภาวนาแล้ว
เขียน ให้เลยบ่
ถูกไปแล้วนะครับ
อาจารย์สมหวัง
อาจารย์สว่างมาเด้อครับ
มาเด้
มาเด้อมาเด้อบ้าน
อ
ตอนนี้ปู่ก็ไปแล้วครับ
นี่
ปู่